สามเจ็ดวันที่หกมิถุนายน บัดนี้เป็นครั้งที่สามเจ็ดวันที่หกมิถุนายนสองห้าหกแปด ข้าพเจ้าสุวิสิทธิ์ ขันจากขอถวายเสียงสวดสยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและกิริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิตระมาโนธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักโมกทังสักเคกาเมจโรเปสิริสิการตเตจันริเควิมาเนทีเประเทจกาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลตาลวิสเมยคคันธปนาคาติตันตาจันติเกยังมุนิวรวัจนังสัทธโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา สี่บทสวดพุทธาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุทธสุสีลาทิติเอตังนะเมริตติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสมโมสริตวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยควสัพพปตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเตเอกัง วินาตติตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุตถสัทธังวิญญูหิปันติตชนะ เนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทัญจุปรพนิยังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณ กายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสมัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกานะ มะสมุตถมะปุณณภูมังทุกาปมุจนะมุขสรนังคตานังปูชา ระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจจิกิริยา ยุปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลปุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังขมนียเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตาตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุโมโยจักขุมาโมหะมลาปะกโตสามังวะพุทโธสุกโตวิมุตโตมรสะปาสาวินิโยวินิโมจยันโตปาเปสิเกมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกสานาทัญจาวินายคัญจะ ตันเตยสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุธัมโมทโชโยวิยะ ตัสสะสตุ ทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมคัง นิยานิโกธรรมทะรสธารีสาตาวโหสติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุสัตตสัทธัมมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสะปปุปกิเลสเจตาสัตโตจยังสัตติโยชโกจะ สวากขาตธัมมัง วิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาศเมนตุเก้าบทสวดนโมการะอัฏฐคาถา นะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสสะเตทิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมอุมาตายารัตสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมอุมามะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยะ ตัสยัสสะปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรอิวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสเกนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสกัจจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอิตถโหสีอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสักกัจจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัจเจกคาถาปาเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามาภลวาปุริโสสมัจจิตังวาปาหัง ปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตปัสสันติเกอิมังคาตังอภาสีมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสีตตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิกะเนตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสีเจตวา คีลังเจตวาปริขังอินทคีลังโอหจมะเมยาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุสันตาสุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปุเรปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะทวตาเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเพเสยาเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุราตสาตุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวังปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุสกัสสามิ ยัตถภุมาทัตถสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวาสันเลนาโลมหังสาภิสัมพุโนอุทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปะมะกโรสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิฏฐาสภาพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยวหังกิตยิสามิ กิราหิอนุปปโส สัตตะสหัสสาวายคาภุมมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังจะสหัสสาหิมวตายาคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายาคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายาคานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยคนังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติคาทัพพนังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอิทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุปันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมนาอัตตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจานิกาสถา มายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจวิยุโตสหจันทโนกามเสโตจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนาโรราชาสโนสโพ อากูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจาราชโนคันธพาสหราชูภิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติมุนังอัฏฐกูนาภาสานาคาเวสลาสหตชกากัมพลสัจจราอากูปา ยาคาสหยาติปิยามุนาทัตตรัตถาจะอากูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคะสมิติวนังเยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิทวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตคิปมะกสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญจามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหราโทนมุจิสหสตัญจะปริพุตตานังสเพเวโรจานามกาสนหิตวาปริงเสนังรังวัฏามุปากมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อโปจะเทวาปฐพีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจะเทวาสหลิจะอาสมาจตุเวยมา <coughs> ฉันทัสสูปนิสาเทวาจันทโมกูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวา อาคูมันทวาลาหกา วัสุนังวัสโวเสโทสกุปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากยาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัตาคูสหภูเทวาชลมกิสิคาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมา กิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตาคูหารโยเทวา เยจโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตยุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหารุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตคายาปาโมกาอาคูเทววิจักนาสถามตาหารกชามิสกาจยสัสสิโนทะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวาทวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันท กันทกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลมสิตาจุตินามาจะอาสวา นิมารติโนอาคูอัตาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สเตเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามันวะเยนะอคันชุง เยจันเยสติสาสหพุทปวุชชาติมัคคีนังอุคตินัมมนาสวังทักขิโมคตรังนาคังจันทวะสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตตุจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคะสมิติวนังสหัสพระมโลกานัง มหาพรหมพิติตติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตะอิสระอาคูปัจเจกสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกนัสสะมันติยัง เอถะคันนัทะพันธตะ ราเคนะพันธมันตุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิตาโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโคตถาโสปัจจุทาวติ สังคุโตอาสยัง วเสตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสสเนระเต มารเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจาตปมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนัง วิตราเกหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินจโย สพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหปูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสะ วาโสจะ จะปุเพจกตันกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปปัญจะ วินโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง พุทธทารสะสังฆโห อนาคุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตนัง คลมุตตมัง ทานัญจะธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะสังฆโห อนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะ สันตุติจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสม นานัญจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะ ทัสสนัง นิพพานะสัจจิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสสะ นกัมปติอกุโสกัง วิเรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสติงคัจฉันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังเกติวิตังอิทะวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัทชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตติ กินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมนันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโม นะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัตถะสตังปัสสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิ อิทัมปิสังเกรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามะนะสาทันเหนะนิกามิโน โคตมะสานะ สะนัมหิ เตปฏิปตา อมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง พุจ มานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขีนังปุรานังนวัง นติสัมภวัง วิรัตจิตตายติเก ภวัตนัสมิง ภวัสมิง เตขินพิชาอวิรุณหิชันทา นิพันติธีรายะทายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสาสบัญ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโพธัสสะนิจัง สัญญตจาริโน เนวเทโว นะกันตัพโพ นะมาโรสหพรหมุนา จิตังอปจิตังกยิรา ตถารูปสะกันตุโน จันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตา ชานตาปัสสตา อรหตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเห มาอนุสะเวนะ มาปรัมมะปรายะมา อิติกิริ กิรายะมา ปิตะกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นยะคะเหนะมา อาการะปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชฌานขันติยามาภัพพรูปตายะมาสมะโนโนครุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชนยถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินยูคะระหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหปชะเฮยะถะ ยะถาตุมเหอัตตนาวะชเนยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหเรยาธาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตมปมยุงชรูปณิตัสสะนัสสันตีตานาเอตังปยังมรเนเปกัมมาโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมปมยังชรูป นีตัสสะนัสสันติตานาเอตังปยังมรเนเปกัมมาโนโลกามิสังปชเหสันติเปโคโยทากายเยนะสังยโมวาจายะอุทจิตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรัคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณ อปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสาพย ตชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกข สมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะอัตถังกิกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานาวัคคเมยะนปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะอินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามะ นุภรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆไม่ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกจัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวัง วิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวด ปิณณปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชราชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมัฏฐายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา พยปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพ สัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุ สัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลัง อรัญชานันจเตชินะรักขมันทามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามสี ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินีทุเปกเรโพธิกเรตหิงตหิง ตาธรรมเตธรรมทานีนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจภิกขโว สรามิกาธนปฏิอุปสกา คามาจเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจันทสัมภวา สังเสตชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรัง สตังธโมธรรมตราจะปุคลา สังโส สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจหิตายะ อเมรคตุสัทธโม สัพเพปิธรรมจาริโน พุทธิงสัปปาปุเนยมะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามสี ปุญญสิทธานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจปากิโนโหนตุ สตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน สตาติทันติโลกัสมิง เตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจะตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง <coughs> เยจิมัง นัมปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยง ขอสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสตาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปะทัญจะปะปนตุ เตสาสาสิสตัง สุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของข้าของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จทุกประการเทอญสาธุ